โครงการผักสวนครัวหนูปลูกได้ ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ทุกคนไหนๆเราก็มารวมตัวกันแล้ว เราทำกับข้าวกินตอนเย็นดีไหม
ดีเลยอยากทำอาหารพอดี
ดีนะประหยัดเงินในกระเป๋าของเราด้วย
อ้าวว่าแต่เราจะทำอะไรกินดีอ่ะ
เราเสนอก๋วยเตี๋ยวหลอด
เราเสนอเกี๊ยวน้ำ
โอ้เราอยากกินผักเยอะๆอะ
เออฉันชอบกินผักเหมือนกันนะ
แต่ผักมันแพงนะ
ใช่ ฉันไปเจอผักที่ตลาดมามันแพงมากเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาปลูกผักกินเองดีกว่าไหม
ดี
เอาว่าแต่เราจะไปปลูกที่ไหนอ่ะ
ปลูกที่ไหนอ่ะ
บ้านเรามีที่ว่าง
เฮ้ย
โอ้บ้านบามุดมีที่ว่างดีเลย
ใช่
โอเคดีเลย
ดีเลย งั้นเราไปซื้อเมล็ดกันเลยดีไหม ไป
ไปกันเลย
ขั้นตอนการทำงานนะคะ จะใช้กระบวนการ PDCA
มาที่ขั้นแรก ขั้นวางแผนหรือ plan สมาชิกวางแผนการทำงานและประชุมเลือกหัวข้อโครงการ จากนั้นนำเสนอกับอาจารย์ประจำรายวิชา และเริ่มจัดทำโครงการ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็ได้นัดรวมตัวกันประชุมเป็นครั้งแรกนะคะ วันที่ 2 ตุลาค่ะ เพื่อจะแยกย้ายกันไปซื้อของสำหรับเตรียมการปลูกผักนะคะ ก็เลยจะแบ่งทีมกันนะคะสำหรับไปซื้อนะคะ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วนั่นเองค่ะ ไปกันเลย
ขั้นต่อมานะคะ ขั้นปฏิบัติตามแผนหรือดู จะเริ่มจัดทำแผนการปฏิบัติงาน จัดตารางเวรประจำวันในการปลูกผักสวนครัว และลงมือปลูกผัก นอกจากนี้นะคะ พวกเรายังจะนำผักที่เราปลูกเองนะคะ มาประกอบอาหารหรือ cooking ปลูกครั้งที่ 1 ผักบุ้ง ผักชีและตะไคร้ เตรียมหน้าดินกันก่อน
ไปนะครับก็จะเป็นการปลูกผักบุ้งนะครับ ขั้นแรกก็เราก็จะทำเป็นร่องนะครับ เป็นขุดร่องก่อนไม่ต้องลึกมากนะ จากนั้นก็โรยเมล็ดไปเลยครับ ไม่ต้องโรยเยอะนะครับ
กระถางทำจากขวดน้ำอัดลมนะคะ เราก็จะผ่าออกเป็น 2 ส่วนค่ะ โดยส่วนหัวเราจะใช้ฝานะคะ แล้วก็เจาะนำผ้านะคะ หรือว่าเศษผ้านะคะ มาติดไว้บริเวณฝาค่ะ เพื่อใช้ในการดูดซับน้ำนั่นเอง ส่วนก้นขวดนะคะ ก็จะเติมน้ำไว้สำหรับให้พืชใช้หล่อเลี้ยงค่ะ แล้วก็จะเติมดินเข้าไป ซึ่งผักที่เราจะทำการปลูกนะคะ ก็จะมีผักชี ตะไคร้ และก็กะเพราค่ะ ผักชีก็จะใช้ส่วนลำต้นที่มีรากนะคะ แล้วก็ปักลงกระถางพลาสติกนะคะ มาถึงการปลูกตะไคร้ของพวกเรานะคะ ก็จะนำเหง้าตะไคร้มานะคะ แล้วก็ตัดลำต้นให้เหลือเพียงสั้นๆ แล้วก็ปักลงดินง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ
เรียกได้ว่าทุ่มเททั้งกายและใจในการปลูกผักเลยค่ะ
ปลูกผักครั้งที่ 2 ผักบุ้ง ผักชี ตะไคร้ ต้นหอม กวางตุ้ง ใบเตย ถั่วงอก
นี่นะคะคือหอมแดงนะคะ ที่เราเอามาจากบ้านของคุณราโมทนั่นเองนะคะคุณราโมทนะคะได้ทำการปลูกนะคะ เราก็เลยขอแบ่งมานะคะ
นี่คือวิธีการปลูกหอมนะครับ
นะครับน้อง
เราก็จะเอาหัวหอมนะครับ ลงดินครับโรยลงไปเลย
ๆ เมื่อปลูกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำไปรดน้ำนะครับ เพิ่มความชุ่มชื่นนะครับน้องๆ
ค่ะก็จะรดน้ำให้ดินพอชุ่มนะคะ ไม่รดน้ำเยอะเกินไปนะคะเพราะจะทำให้รากของพืชนั้นเน่าได้ค่ะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรเหรอคะ
ตอนนี้นะคะเราจะปลูกผักเพิ่มนะคะ ผักที่จะปลูกนั่นก็คือผักบุ้ง
นำดินผสมปุ๋ยนะคะ มาใส่ลงกระถางให้ได้สักครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็เกลี่ยหน้าดิน หยอดเมล็ดลงกระถางค่ะรดน้ำแต่พอเหมาะค่ะ ไม่รดเยอะจนเกินไปค่ะ ต้นใบเตยที่เรานำมาปลูกในครั้งนี้นะคะ ได้มาจากบ้านของเพื่อนสมาชิกในกลุ่มค่ะ ในการปลูกนะคะจะใช้กระถางที่มีขนาดใหญ่หน่อยค่ะ เพราะว่าต้นใบเตยนะคะมีรากที่ยาวค่ะ
กำลังเพ้นกระถางดอกไม้จ้า
นี่นะคะกระถางที่ทำเสร็จแล้วค่ะทำจากขวดพลาสติกนะคะ หลังจากที่เราเพ้นแล้วนะคะ ก็จะนำไปเคลือบด้วยสเปรย์ค่ะ ลายน่ารักมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเป็นคนทำค่ะ
ทำการย้ายกระถางค่ะ โดยนำต้นอ่อนที่เริ่มงอกแล้วนะคะ มาใส่ในกระถางใหม่ที่เราได้ทำการเพ้นท์ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาปลูกถั่วงอกกันค่ะ สิ่งที่เราจะต้องมีนะคะก็คือถั่วเขียวนะคะ แล้วก็ขวดที่เจาะรูแล้วค่ะ เอาถั่วเขียวนะคะ ไปแช่น้ำ1คืนค่ะ เราก็จะเทลงไปแช่ อันนี้นะคะก็จะเป็นถั่วเขียวที่เราแช่น้ำไว้แล้ว1คืนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาถั่วเขียวนี้นะคะ ใส่ขวดที่เราเจาะรูไว้แล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขวดที่เรากรอกเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เขย่านะคะ ให้เมล็ดนะคะมาอยู่ในแนวตรงอย่างนี้ค่ะ เพื่อที่เวลาที่ถั่วงอกออกมานะคะ มันก็จะพองขึ้นมาในนี้ค่ะ จะได้ไม่แย่งสารอาหารกันค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะคุณปราโมทบอกสิคะ
อยู่บ้านผมเองครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาเก็บเกี่ยวผักนะคะ ที่เราได้ทำการปลูกนะคะ ระยะเวลานะคะผ่านไปมากกว่า 1 เดือนแล้วนะคะ ต้นก็สูงประมาณเกือบกี่เซนคะเนี่ยประมาณ10เกือบ20 เซนแล้วนะคะ แล้วก็จะทำการดึงออกนะคะ แล้วก็นำผักเนี้ยไปล้างนะคะเรียกได้ว่าอากาศร้อนมากนะคะ แต่ว่าพวกเรานะคะก็ตั้งใจแล้วก็มีสปิริตในการทำงานค่ะ
ใช่ค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณยาดาเดี๋ยวจะทำน้ำใบเตยให้ทานนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวแนนเป็นไรอ่ะ
ยุงกัดอะยุงเยอะมากเลย
ยุงกัดเหรอ
ใช่ใช่
ปราโมทเราทำสเปรย์ไล่ยุงให้แนนดีไหม
ดีนะนี่ไงตะไคร้เราก็มี
โอ้ เราปลูกตะไคร้พอดีเลย
เออ
เก็บไปสักหน่อยแล้วกัน
เอาเลยเลยเพื่อนเอาเลย
ตอนนี้นะคะเราก็ลงมือเก็บเกี่ยวต้นหอมที่เราปลูกไว้ณตึกสาขาค่ะ
อันนี้เป็นการตัดแต่งใบเพื่อให้ใบที่เกิดงอกใหม่สวยนะคะ
นี่คือถั่วงอกที่เราปลูกเองโดยใช้เวลาในการปลูก 3 วันนะครับโดยวันนี้เราจะนำไปประกอบอาหารในเมนูก๋วยเตี๋ยวหลอด
Cooking ครั้งที่ 1
วัตถุดิบหลักของเรานะคะถั่วงอกเราปลูกเองแน่นอนค่ะดูน่ากินไหมคะ นี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับก๋วยเตี๋ยวหลอดฉบับพวกเรานะคะก๋วยเตี๋ยวหลอดฟิวชั่นค่ะ ต่อไปนะคะเราจะนำก๋วยเตี๋ยวนี้นะคะไปแบ่งปันกับพี่ที่ดูแลหอค่ะ สวัสดีค่ะพี่เจน อันนี้นะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดฟิวชั่นนะคะพวกหนูได้ทำมาด้วยนะคะด้วยตนเอง เรานะคะได้ปลูกถั่วงอกเองนะคะ แล้วก็นำมาประกอบอาหารด้วยตนเองค่ะ นี่นะคะแล้วก็เอามาแบ่งให้ผู้อื่นได้รับประทานด้วยนะคะ
เป็นไงคะ
หอมอ่ะอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะไปเตรียมลองชิมดู
คุณเกียบคะผักนี้เราได้มาจากที่ไหนล่ะคะ
ได้มาจากสิ่งที่พวกเราปลูกเองยังไงล่ะคะ
ไส้ของเกี๊ยวนะคะจะมีผักชีต้นหอมแล้วก็ถั่วงอกค่ะ ผสมกับหมูและคลุกเคล้าปรุงรสค่ะ
นี่นะคะ หลังจากห่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำไปต้มในน้ำซุปค่ะ แล้วก็นำนะคะเกี๊ยวที่ทำเองนะคะ มามอบให้กับเพื่อนค่ะ
อ๋ออันนี้คือต้นหอมนะครับที่เราไปเก็บมาจากข้างสาขาครับที่เราปลูกไว้นะครับก็ทีนี้คืออันนี้คือเป็นส่วนที่เหลือจากที่เราไปนำไปแปรรูปนะครับไปปรับปรุงเป็นอาหารนะครับ อันนี้เราจะไปมอบให้กับเพื่อนเพื่อนบ้านของเรานะครับ
เมื่อผักที่เราปลูกนะคะ มีปริมาณเพียงพอต่อการบริโภคของเราแล้วนะคะ ก็จะนำไปแบ่งปันนะคะให้กับเพื่อนหรือว่าผู้อื่นนั่นเองค่ะ Prim Prim กินอะไรดีอ่ะ
น้ำใบเตยเธอล่ะ
ฉันอยากกินผัดผักบุ้งไฟแดงอ่ะ อันเนี้ย
หืมแต่ราคามันแรงนะ
ใช่แนนก็ว่าอย่างนั้นแหละ
แต่ว่าเรามีผักทำกินเองไหม
เฮ้ยมันดีนะ
ไปทำให้เพื่อนกินด้วยไหม
งั้นดีเลย
วันไหน
วันนี้เลย เริ่มวันนี้
ปะ
Cooking ครั้งที่2
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะเอาผักบุ้งที่เราปลูกเองนะคะ มาทำผัดผักบุ้งแล้วก็จะหั่นผักบุ้งให้มันเป็นเส้นเล็กๆฝอยๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ถ้าไปอยู่ในภัตตาคารมูลค่าก็จะเพิ่มเป็นแบบราคา 300-400 เลยค่ะต่อจาน ผัดผักบุ้งตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำสมุนไพรน้ำใบเตยค่ะ ก็คือใบเตยนี้เราได้มาจากการที่พวกเรากลุ่มเรานะคะ ไปปลูกไว้ที่ตึกสาขา
นะคะ แล้วก็ดิฉันกับคุณเสกก็ไปเก็บเกี่ยวมาแล้วนะคะ
เรามาเริ่มกันเลยดีไหมคะ
ดีค่ะ
ใส่ใบเตยลงไปในหม้อที่น้ำเดือดแล้ว แล้วก็ปิดฝาเลยค่ะ ถ้าอยากให้น้ำใบเตยมีรสชาติหวานนะคะ ก็จะเติมน้ำตาลหรือว่าใช้หญ้าหวานแทนก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะน้ำใบเตยนะคะ ทิ้งไว้ให้น้ำนะคะ เย็นก่อนแล้วก็ตักใส่แก้วพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ
ลองชิมดูนะคะ
หอมมากเลยนะคะ
เมนูนี้ถือว่าผ่านไหมคะ
ผ่านค่ะ
ทำ product สเปรย์ไล่ยุงจากตะไคร้
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาทำสเปรย์ไล่ยุงจากตะไคร้นะครับ นี่ก็คือตะไคร้ที่เราปลูกเองนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือเอาตะไคร้มาหั่นซอยเล็กๆนะครับ จากนั้นก็เอาตะไคร้ใส่ลงในขวดนะครับ ครับจากนั้นแล้วก็
เราจะเอาแอลกอฮอล์นะครับมาใส่ในขวดนี้นะครับ เพื่อเป็นการหมักนะครับ โดยเวลาที่เราจะใช้หมักนะครับ ก็คือใช้เวลาประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ
นำแอลกอฮอล์เทลงใส่ขวด
เสร็จแล้วมันก็จะได้แบบนี้นะครับ เรามาดูกันว่าอีก1 อาทิตย์ต่อไปมันจะเป็นยังไงนะครับ
หลังจากที่ผ่านไป1 สัปดาห์นะครับ วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะ นำน้ำมาใส่ขวดนี้นะครับ
วันนี้เราจะเอาไปทดลองให้กับคุณเนม ยุงกัดใช่ไหม นี่
อันนี้คืออะไรเหรอคะคุณประโมท
เอาไปเลย นี่คือสเปรย์ตะไคร้ที่เรากับเสกได้ทำมา
ว้าวใช้ได้จริงเลยใช่ไหมคะ
ได้ครับ
คุณเกมยุง
ยุงกัดพอดีเลย
เพราะฉะนั้นนะคะคุณเกมจะต้องฉีดค่ะ
ฉีดเพื่ออะไรคะ
เพื่อการยุงนั่นเองนะคะจากสมุนไพร เดี๋ยวดิฉันจะลองด้วยนะคะ
กลิ่นเป็นยังไงคะ
อ่อนโยนปลอดภัยต่อผิวนะคะ
มันดีค่ะต้องส่งต่อ โอ้โหเพื่อนดูข่าวนี้สิ ผักราคาขึ้นสูงกิโลกรัมละตั้ง400เลยนะ
โอ้แพงมาก
ทำไมแพงจังเลย
ใช่ผักชีแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ดิ
โอ้ว่าหากว่าอยู่นะยุทธ ให้ทหารไปช่วยกันปลูกผักชี
เออฉันก็ว่าอยู่
ยังดีนะที่พวกเราปลูกผักกินเองอ่ะ
ใช่จริงด้วยจริงด้วย ปกติเราจะไปกินข้าวที่ร้านใช่ไหมเราจะเสียตังค์ประมาณเท่าไหร่
มื้อละไม่ต่ำกว่า40อ่ะอย่างต่ำอ่ะ
แพงมาก
บางทีก็100เลยนะ
ใช่ใช่แต่ว่าเราปลูกผักกินเองทำให้เราไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยมันดีจริงๆทุกคน
ใช่วันเนี้ยเราทำกับข้าวไปอ่ะเราไม่เสียตังค์สักบาทเลยเพราะว่าเราอ่ะมีผักที่เราปลูกเองเครื่องปรุงเราก็มีอุ้ยซึ่งมันประหยัดมากๆเลยนะทุกคนว่าป่ะ
ใช่แล้ว
เห็นด้วยเห็นด้วย
ประหยัดอย่างยิ่ง
งั้นวันอื่นๆเรามาทำกับข้าวกินด้วยกันอีกไหมอ่ะ
ทำ
ดีเลยใช่ดีมากเลย
ขั้นตรวจสอบ เช็ค ติดตามการดำเนินกิจกรรมและการประเมินผล สร้างแบบประเมินความพึงพอใจออนไลน์โดยใช้ Google Form และส่งลิงก์แบบประเมินให้ผู้เข้าร่วม ผลการประเมินโครงการสรุปได้ว่า มีจำนวนผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมด 27 คน โดยเป็นช่วงอายุ 21-30 ปีจำนวนทั้ง 27 คน และเป็นนักเรียนนักศึกษา โดยแบ่งเป็นเพศชาย 2 คน และเพศหญิง 25 คน รายการประเมินทั้งสิ้น 7 รายการ อยู่ในระดับความพึงพอใจมากที่สุดทั้ง 7 รายการ โดยหัวข้อที่มีค่าเฉลี่ยระดับความพึงพอใจมากที่สุด คือ หัวข้อที่ 4 สามารถลงมือปลูกผักปลอดสารพิษได้ด้วยตนเอง ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.93 และหัวข้อที่มีค่าเฉลี่ยระดับความพึงพอใจน้อยที่สุด คือ หัวข้อที่ 3 สามารถนำการปลูกผักไปใช้ในการลดรายจ่าย และต่อยอดในการสร้างรายได้เสริม ค่าเฉลี่ย 4.70 คะแนน กล่าวได้ว่าผู้เข้าร่วมโครงการมีความพึงพอใจโดยรวมต่อโครงการอยู่ในระดับดีมาก นับว่าบรรลุผลตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ข้อเสนอแนะจากผู้ประเมิน ขั้นตรวจสอบ ACT สรุปและรายงานผลการดำเนินงาน วิเคราะห์ปัญหาและอุปสรรคที่เกิดจากการดำเนินงานตั้งแต่เริ่มโครงการจนสิ้นสุดโครงการ
ในส่วนของการทำงานนะพวกเราพบเจอปัญหาอะไรบ้าง
ใช่สำหรับเขานะเขาคิดว่าตอนแรกใช่ไหมเราอาจจะมีเวลาไม่เท่ากันแต่ว่ากลุ่มของพวกเรานะก็ได้จัดทำตารางเวรในการไปรดน้ำผักไปดูแลผักอะไรอย่างเงี้ยทำให้ผักเราได้เจริญเติบโตมาถึงทุกวันนี้
แล้วโครงการของเราก็ระยะเรียกได้ว่าระยะสั้นอยู่เนาะผักที่เราเลือกมาก็ต้องมีระยะเก็บเกี่ยวสั้นเหมือนกันเพื่อจะได้นำผลผลิตออกมาต่อยอดแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้แล้วในฐานะที่เราเนี่ยเป็นครูปฐมวัยกันทุกคนเลยเราจะนำสิ่งที่ได้เนี่ยไปใช้กับเด็กปฐมวัยยังไงได้บ้าง
จากการทำโครงการทำให้ทราบถึงแนวทางในการจัดกิจกรรมสำหรับเด็กปฐมวัย ให้สอดคล้องกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยนำไปใช้ในการจัดประสบการณ์ให้กับเด็กปฐมวัย ได้เรียนรู้เรื่องผัก เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านการใช้นวัตกรรมการสอนแบบโครงการ หรือ Project Approach เพื่อให้เด็กเกิดการเรียนรู้อย่างลุ่มลึก ตั้งแต่ขั้นตอนการปลูกผัก ว่ามีขั้นตอนอย่างไร โดยเด็กจะได้ลงมือปฏิบัติจริง หรือที่เรียกว่า Learning by doing อาจให้เด็กมีโอกาสได้เลือกปลูกผักที่เขาอยากปลูกเอง สอนให้เด็กรู้จักดูแลรักษาผัก หมั่นรดน้ำทุกวัน ซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้เด็กมีความรับผิดชอบ ความเพียรพยายาม ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ นอกจากนี้ เด็กจะได้เรียนรู้กระบวนการเติบโตของผัก ได้เห็นว่าผักที่ตนเองปลูก ค่อยๆเติบโตทีละนิด ทีละนิดด้วยตาของเขา นำไปสู่ความรู้สึกผูกพันต่อผักที่ปลูก และมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่ได้ทำอยู่ การสอนแบบโครงการเป็นการสอนที่ใช้ระยะเวลานาน เพราะเด็กจะต้องเกิดกระบวนการเรียนรู้แบบลุ่มลึกไปถึงรายละเอียดของเรื่องนั้นๆ เมื่อเด็กได้รู้จักการรอคอย และหมั่นดูแลจนผักเติบโตเต็มที่แล้ว สามารถนำผักที่เด็กปลูกมาใช้ทำกิจกรรมหน่วยการเรียนรู้พืชผักสวนครัวได้ เพื่อให้เด็กเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของผักผ่านการทำ cooking เด็กจะได้รับประทานอาหารฝีมือตนเอง หรือสามารถทำให้แปลกใหม่ โดยการนำผักที่ปลูกไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เพราะส่วนใหญ่ที่เห็นจะพบว่ามีการนำผักมาใช้เพียงการประกอบอาหาร โดยอาจนำไปใช้ทำสเปรย์กันยุง ลูกประคบสมุนไพรจากผัก เป็นต้น และเมื่อผักมีปริมาณเพียงพอแล้ว จึงนำเอาไปแบ่งปัน จนเกิดความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น เป็นพื้นฐานของจิตใจที่ดี ซึ่งจะทำให้เด็กเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตด้วยเช่นกัน ถ้าเป็นไปได้อาจมีการต่อยอดไปสู่การค้าขาย การจัดตลาดนัดเด็กปฐมวัย และนำรายได้ไปฝากไว้กับธนาคารโรงเรียน หลังจากที่เด็กได้เรียนรู้จนสิ้นสุดโครงการแล้ว เด็กและคุณครูร่วมกันจัดนิทรรศการ โดยให้เด็กแบ่งปันสิ่งที่เรียนรู้เกี่ยวกับหัวข้อ Project Approach ให้เด็กๆ ได้นำเสนอสิ่งที่ได้เรียนรู้ด้วยตนเอง
หรือนำไปบูรณาการผ่านการจัดกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรม ให้สอดคล้องกับบริบทชุมชนของโรงเรียน การจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ เช่น การเชิญวิทยากรในชุมชนมาให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการหรือขั้นตอนการปลูกผัก กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ การประดิษฐ์กระถางและเพนติ้งจากวัสดุอุปกรณ์ในท้องถิ่น เช่น กะลามะพร้าว กระบอกไม้ไผ่ หรือการนำวัสดุเหลือใช้มารีไซเคิล
พวกเราได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างจากการทำโครงการนี้เลยเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะนำสิ่งที่ได้เนี่ยไปต่อยอดแล้วก็ปรับใช้ในการจัดกิจกรรมหรือว่าพัฒนาเด็กปฐมวัยในอนาคตนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่ร่วมด้วยช่วยกันทำงานในครั้งนี้จนสำเร็จลุล่วงนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์พัสมนฉัตรปาคุณด้วยนะคะ ที่ให้พวกเรานะคะได้ลงมือทำโครงการในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โครงการของพวกเราก็เสร็จแล้ว
เย้
ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปโครงการของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ